สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม ตัวเลขความฝันต่อวิกต่องวดกับน้องนุ่นเนาะค่ะรอบเมื่อกี้น้องนุ่นกับเขาค่ะ เพิ่นให้มา026ค่ะ ถ้าผู้ใดตัดก็สิได้เนาะค่ะ เขาของเพิ่นเต็มๆค่ะ02 02เนาะค่ะ ค่ะ และรอบนี้ต่อวิกต่องวดน้องนุ่นฝันอีกแล้วว่าสั่น เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไสบ่ฮู้ว่าสั่น ไปพ้อผู้เฒ่าว่าสั่นผู้เฒ่ากวักมือเอิ้นว่าสั่น น้องนุ่นได้เลข3โตวคุ้มเดียวมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ และรอบนี้เลขสิเป็นตัวใดสาวนิ่งกับบ่พลาดเนาะสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวนิ่งและตอนนี้น้องนุ่นเพิ่นก็ได้นั่งถาเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมฟังแล้วค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวนิ้งเนาะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ ไปค่ะไปฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นสวัสดีคร
สวัสดี
สัวัสดีครับน้อง
บ
สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
นุ่นครับ สวัสดีครับ
ครับผมเนาะอู้ที่ผ่านมานี่ก็ จักงวดแล้วน้องนุ่นนี่เขาจักงวดแล้วครับ
งวดนี้คืองวดที่สี่ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่มาแล้วสามเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมท่านผู้ชม0202จังๆเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ฝันต่องวดที่บ่ครับ
ฝันต่องวดค่ะ
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ รายละเอียดเป็นแนวไหนครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะคะบ่รู้ว่าขี่ไปไส
ครับ
บัดนี้ขี่ไปนำทางมันสิเป็นทางละสองขอบข้างก็สิเป็นป่าเนาะค่ะ
ครับผม
ขี่ไปแล้วฮอดประมาณกลางทาง ไปพ้อเรือนหลังหนึ่ง บัดนี้ก็คือแบบว่าเรือนมันเงียบนะคะ เหมือนแบบว่าบ่มีคนอยู่จั่งซี้นะ
ครับ
ย่างเข้าไปในเรือน เรือนเงียบหลายก็คือย่างออกมาคือเก่า มากลับขึ้นมอไซค์ บัดนี้ก็ขี่ต่อไปอีก ขี่ต่อไปอีก บัดนี้ขี่ไปบ่ทันได้ไกลหรอกค่ะพ้อผู้เฒ่าผู้หญิง แต่
ครับ
ว่าบ่ถึงกับเฒ่าแรงนะคะ
ครับ
เพิ่นก็กวักมือเรียกว่าไปไสเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็ถาม
ครับ
หนูก็เลยบ่รู้ว่าสิตอบไปไส ขี่ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าขี่ไปเรื่อยเรื่อย รู้บ่ว่าสิไปหม้องใดเพิ่นก็ถามอีกรอบ
ครับ
หนูก็เลยตอบว่าบ่รู้ค่ะหนูก็ว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังซั้นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็หันหลังแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปบ่รู้ว่าเพิ่นย่างกลับไปไสนะค่ะ
ครับผม
บัดนี้หลังจากนั้นหลังจากผู้เฒ่าเพิ่นย่างกลับปึ๊บ ก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
สะดุ้งตื่นเลย
แม่น นาฬิกาปลุกเลยค่ะ
เพิ่นได้มาบอกเลขบ่ล่ะครับผู้เฒ่า
บ่ค่ะ เพิ่นบ่ได้มาบอก เพิ่นแค่กวักมือเอิ้นซื่อซื่อว่าไปไสเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ผู้เฒ่ากวักมือ
แม่น เพิ่นถามสองรอบว่าไปไสเพิ่นว่า
แม่นผีผู้เฒ่าคนที่มาบอกเลขถูกตลอดนั่นบ่ครับ
บ่ค่ะ คนละคน
โอ้ครับผม
คนละคน
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นสิบ่เฒ่าแรงนะคะ
ครับ
เพิ่นสิเฒ่ารุ่นประมาณอายุจักปีประมาณ80กว่านี่ล่ะค่ะ
โอ้ประมาณ80กว่าปีเนาะ
แม่น
ครับผม
เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแม่นบ่คะ
ย่างค่ะ เพิ่นย่างแม่น
เพิ่นย่างมา
บาดนี้น้องนุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถตัวไหนครับ
ทะเบียนรถก็680ค่ะ
680
แม่นค่ะ ทะเบียนรถ
อืมครับผม แต่สิแปลเอากับผู้เฒ่าบ่ครับนี่แปลให้บ่ครับ
อันนี้หนูก็แปลบ่เป็นเนาะแปลกับผู้เฒ่า
อ๋อ ครับ ผู้เฒ่าก็ให้ FC แปลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ FC แปลซอย ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ ราคาทะเบียนรถนี่ก็680เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมถ้าถามเป็นซื้อก็สิทะเบียนนี่ล่ะครับน้องนุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลข3ตัวครับ เลขขี่รถเนาะ
ได้ขี่รถ
ครับผม จังไดอีกครับบัดนี้
หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
ตื่นเลย
แม่น ตื่นเลยนาฬิกาปลุกก็ตื่นตรงนี้เลยค่ะ
อืมครับผมครับผมนี่ล่ะครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับน้องนุ่นลองเบิ่งครับงวดที่ผ่านมานี่ก็มีโชคครับก็ติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับ งวดที่4ครับ FC เนาะงวดนี้งวดที่4ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องนุ่นครับ684ครับเดี๋ยวทีมงาน
680ค่ะ 680
680 680ขอโทษขออภัยหลายๆครับเนาะครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่ฟันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ ยังอีกครับ
อืม เบิดแล้วค่ะบ่มีแล้วค่ะแม่น
เบิดแล้วครับผมอาโบเป็นหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับกับขอบพระคุณน้องนุ่นครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
น้องนุ่นครับ
ค่ะ น้องนุ่นค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะ เลข3โตวค่ะ680 680งวดวันที่16ตุลาคม2566นี่ก็เป็น แนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ขี่รถค่ะป้ายทะเบียนรถเพิ่น680 680ค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังอย่าลืมเด้อค่ะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม อาจสิเป็น980ก็ได้เนาะค่ะ ตัด 6006 6886 หรือสิเป็น9889 9009เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดหน้าตัดหลังเพราะว่าเลขน้องนุ่น ถ้าให้3โตวมามักออกตัวหนาค่ะท่านผู้ชม มักออกตัวหนา2โตวเนาะค่ะ อย่าลืมตัดเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ตัดก็คือพลาดค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ